สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องบอล Channel เหมือนเดิมครับผมพี่น้อง วันนี้ก็ทำงานเนาะทำงาน บ้านหลังคารั่วพี่น้องเอ้ยเราสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ พาไปเบิ่ง การเปลี่ยนหลังคาแบบ แบบประหยัดเนาะครับเนาะพี่น้อง เปลี่ยนหลังคาแบบประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมพี่น้องอยู่บนหลังคาแล้ว มันรั่วนะครับเนาะ มันรั่ว อันนี้ก็สิเป็นแผ่น เขาเรียกว่าแผ่นแผ่นยางมะตอยเนาะครับเนาะ <coughs> แผ่นยางมะตอยพี่น้อง <coughs> ใส่รางน้ำเรียบร้อยแล้ว ประกอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับผมแผ่นยางมะตอยนะครับเนาะ กว้างประมาณเมตรหนึ่งครับผมกว้างเมตรหนึ่ง ยาวก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ หลังคามันเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังคามันเก่าแล้วครับผม นี่ เป็น เป็นแผ่นยางมะตอยเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแผ่นยางมะตอยครับปูเลยครับผม นี่ ปูทับเลยครับ อืม อืม ดูเลยพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผม เป็นม้วนเป็นม้วนสิครับเนาะ ยางมะตอยเอาก็ลอกแผ่นยางออก นี่ครับพี่น้อง ง่ายๆครับผมเนาะอยู่เกาหลีนะครับเนาะพี่น้องง่ายๆครับ หลังคา นี่ครับ เดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เดิมๆมันจะเป็นแบบนี้ครับหลังคา หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเจ็ดแผ่น ประมาณนี้ครับ มันก็ หนาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นหลังคาเป็น แผ่นโฟมนะครับเนาะประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นสันไทยนะครับนะสันไทยคือบ้านเราแหละ มันเป็นโฟมอยู่ในครับโฟมอยู่ใน เขาเรียกแผ่นอะไรไม่รู้แผ่น อะไร สังกะสีครับมันสันไทยบ้านเราแหละครับนี่ แต่ว่ามันหนา ยางมะตอยนะครับเนาะ ยางมะตอยปูทับเลยครับพี่น้อง ปูทับเลยครับ รอบข้างกันมีแต่เขาครับพี่น้องเกาหลีเนาะ สวยงามคือเก่าครับ มาสองคนก็ตะแก่ครับผมเนาะ ตะแก่เพิ่นมารับเหมาเอ่อ มารับเหมา ต่อเติม เดี๋ยวทำนี่แหละครับนี่ หนึ่งสองสาม สามม้วนเสร็จแล้ว ที่นี่ก็ สิมาไล่เก็บงานนะครับเนาะตัด ตัด เป็นยางมะตอยครับ ยางมะตอยปูทับไปเลยครับนี่ครับมีไปล้างน้ำ ล้างน้ำ น็อตยิงน็อตยิงง่ายๆครับผม น็อตยิงง่ายๆนี่พอมันร้อน พอพอมันร้อนปุ๊บมันก็จะอยู่แล้วนะเนาะพี่น้อง ติดกันเลยครับผมพี่น้อง บ้านใครรั่วสามารถที่ทำได้ครับผมเนาะไม่ต้องเปลี่ยนหลังคาครับผม ชุดประหยัดเนาะครับเนาะประหยัด สุดคุ้มมากเลยครับเกาหลีโอ้ ผู้บ่มีเงินก็สิจังซี่แหละครับผู้มีเงินก็สิปูทับไปเลยครับเนาะปู ปูแผ่นสารไทยทับไปเลย มันก็บ่ค่อยดีดอกพี่น้องดูเหือบเหือบบอก แต่ว่าแดดออกมันก็คงจะละลายติดกันเนาะครับเนาะนี่ติดแล้วนี่ จังไดก็ฝาก พี่น้องเป็นกำลังใจนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบอล Channel นะครับเนาะ เหือบแล้วเดี๋ยวเราเหยียบลงมันก็ นี่อยู่แล้วพี่น้องนี่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวแดดมันร้อนมันก็ละลายติดกันเนาะครับเนาะเป็นแผ่นยางมะตอยครับนี่ แผ่นยางมะตอยครับ ง่ายๆครับผมนี่มันเป็น เป็นสันไทยคือบ้านเราแล้วครับนี่พี่น้อง มันเหือบเนาะอ่าซีโคนมันเหือบซีโคนมันเหือบแล้วน้ำมันก็ รั่วได้